อ่ะเรายังเหลืออีกหนึ่ง unseen
ครับผม
กับฝั่งนี้น้องปาล์มกับน้องปอ
ครับ
จังหวัด
ปัตตานีครับ
ปัตตานีครับผมอ้าวป้ายปัตตานีครับ
เชิญครับ
น่าไปมากเลยอ่ะปัตตานี นี่ดิฟมาเลย
เฮ้ย
นี่
สวยมากอ่ะ
เป็นไงล่ะฮะเป็นไง
นี่ถ่ายจริงเหรอ insert จากที่อื่นมา
สวัสดีครับสลามอะลัยกุมนะครับผมแม่ต้องเปิดสวัสดีแบบนี้เลยนะครับผมมาทำหน้าที่แทนพี่ป๊อกครับวันนี้นะครับเรายังอยู่ที่รายการเดิมนะครับลองเที่ยวดูซีซั่นสองนะครับผมโน้ตทวัฒน์รับหน้าที่ที่นี่แทนครับผมมาที่ไหนที่นี่ครับสายบุรีจังหวัดปัตตานี จริงๆผมมาอยู่ที่จังหวัดปัตตานีจริง ๆ แล้วมาอยู่ใต้เลยคือ ปลายปีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะไปเที่ยวเหนือกันไปเชียงใหม่เชียงรายขึ้นดอยอะไรกันบ้าง เรามาฉีกลองเที่ยวดูเรามาฉีกครับผมเพราะวันนี้ครบรอบสิบปีพอดีครับที่ผมไม่ได้มาเหยียบจังหวัดปัตตานีที่นี่นะครับแล้วผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับศิลปินครับแล้วเขาก็มามาที่ปัตตานีนะเพื่อที่จะพาผมไปเที่ยวโดยตรงเลยนะเคลียร์กันปั๊บนี่พาผมไปเที่ยวโดยตรงนะเอ้าจะเป็นใครสร้างสีสันในรายการหน่อยครับวันนี้ศิลปินของเราสองปอใครเชิญ อ๋อนี่สอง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 ปอครบแล้วนะฮะน้องปอสวัสดีครับน้องปาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ไงเราจะมาปัตตานีธรรมดาไม่ได้เราก็ต้องมีพาหนะเพราะวันนี้จะพาไปเที่ยวแบบหลากหลายสถานที่เดี๋ยวเราเริ่มจากจุดนี้หอนาฬิกาใช่ไหมครับของเมืองปัจจุบันแล้วก็ด้านหลังตรงนั้นเนี่ยอันนี้เล่าให้ฟังคือเป็นเป็นเขาเรียกเป็นวังเก่านะครับผมเป็นวังเก่าที่เป็นวังของเจ้าเมือง
ซึ่งเยื้องๆเราเนี่ยนะ
เนี่ยใช่เป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมชวากับตะวันตก
ไอ้ยานี่ อ่ะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วก็ลองเที่ยวดู
ที่ปั่นจักรยานสวยมากครับริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย
นี่
นี่นะที่นี่นะ
ที่นี่เลยฮะอีกหนึ่งที่ที่พามาในวันนี้นั่น
มัสยิด
ลายอหรือลายานั่นเอง
ครับผม
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นมัสยิดเก่าแก่ที่มีอายุมานานกว่าร้อยปี
ร้อยกว่าปีแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด
คนนี้คนนี้ตัวเลขแม่น
มาพร้อมกับเมืองนี้เลยกับเจ้าเมืองที่สร้างขึ้นมา
ก็เนี่ยจริงอ่ะตอนนั้นจะดูเก่าแก่กว่านี้แต่ทีเนี้ยกรมศิลป์เขามา renovate มาบูรณะให้อ่าก็เลยดูใหม่ขึ้นก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม
ดูด้านในกันก่อนดีกว่าไปครับโอเคครับไปฮะไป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 
คนที่นั่นจะเป็นแบบ slow life น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้ถามเลย วิถีชีวิตธรรมดาใช่ไหมและอาหาร
ใช่ อาหารอร่อยอาหารอร่อย
คือโซนโซนอะไรแบบนี้นะที่พี่เคยเห็นเนี่ยก็
แปลกตาไหม
เห็นที่ตะกั่วป่าตรงนู้นเลย
อันนั้นก็จีนเหมือนกันแต่อันนี้ก็จะเป็นชุมชนชาวไทยเชื้อเชื้อสายจีนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน เก่าแก่กว่า
เก่าแก่กว่าเขาบอกว่ามีอายุประมาณราวๆเกือบสองร้อยปี
ต้นรัตนโกสินทร์
เกือบสองร้อยปี จ้า แล้วตึกรามบ้านช่องเขาตรงเนี้ยเป็นแบบเอออย่างที่เราบอก
เป็นตึกไม้มีแบบฉลุลายอะไรอย่างงี้
ไปขอขอขอชมความงามแถวๆนี้หน่อยนะฮะอันนี้คือเส้นนี้ทั้งเส้นเลยป่ะทั้งทั้งเส้นเลยป่ะ
เส้นสุดนู่นเลยพี่
โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวเราเราจูงจักรยานกันไปยาวๆคุยคุยกันไปนะ
เราจะได้ชม
มา มันดีมากอันนี้ดีอันนี้ดี
สวยไหมสวยไหม
คือ ช่วยเตือนสติพี่หน่อยว่าพี่อยู่ปัตตานีใช่ไหม
ใช่ปัตตานีเพราะเขาเป็นแหล่งรวมหลายเชื้อชาติหลายวัฒนธรรม
ยังไม่ได้มีแค่ตรงนี้อันนี้คือเราพาพี่ชมเมืองแล้ว
เออเออชมเมือง
อยากพาไปอีกที่หนึ่ง
คือ
ไปไหน
ทุ่งหญ้าสวรรค์แต่แบบเป็นทุ่งหญ้าเลียบชายทะเลเราสามารถปั่นเป็นทางปั่นยาวได้เลย
ที่จังหวัดนี้
จังหวัดนี้แล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยหลายคนที่ชอบปั่นจักรยานนะครับเขามาปั่นกันที่นี่
เออไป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 
อันนี้สวยจริงฮะ ทุ่งหญ้าสวนาเมือง
ไม่ต้องบิวเดี๋ยวดูเอง
เขาอธิบายไงลูก
อะไรแค่อ้าปากก็ผิดแล้วอะ
น้องเขาพูดน่ารัก
อันนี้สวยสวยถึงแล้วเหมือนอะไรนะสวรรค์หน้าใช่ไหม
เขาเรียกว่าแบบชุมชนหมู่บ้านแบบ
กระจูดกระจูดบ้านกระจูด
อ่าใช่
กระจูดโอ้โหนี่นี่พาพี่มาเห็นทะเลจริงว่ะ
ใช่
แล้วแล้วโอ้โหที่นี่สมบูรณ์แบบว่ะไม่แต่ว่าตอนที่ที่นัดพี่มาตอนแรกเลยที่วางแผนให้พี่อ่ะบอกว่าจะพาพี่ไปเกาะอะไรไม่ใช่เหรอ
นู่นนู่น
นู่นไง
ก็คือเกาะนู้น
เกาะเล่าปี
เหลืออีกชื่อหนึ่งคือเกาะยือลาปี
อืม
จะเป็นแบบอันนั้นคือเป็น unseen ของจริงเห็นปะการังที่แบบสมบูรณ์แบบมีกระปังหาสีชมพู
เนี่ยแล้วแล้วมาพูดบิวพี่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ไป
วันนี้พายุมันเหมือนจะเข้าลมมันแรงเหมือนมรสุมมันแบบผมรอพี่ตรงนี้อ่ะ
ครับพี่เชิญครับ
เอาจริงๆ
ไอ้น้องสองคนนี่มันแมนกันจริงๆผมไป search ข้อมูลเลยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่สายดำน้ำ เขาก็จะมา snorkeling ที่นี่
ใช่
หรือสกูบ้าก็ได้
สกูบ้าก็ได้
เยอะมาก
เออแล้วคือจากตรงนี้นะจากหาดที่เราอยู่ตรงเนี้ยเห็นเกาะจิ้วเดียวเองนะ
ใช่
จะบอกว่าเสน่ห์ที่สายบุรีหรือว่าที่ปัตตานีเนี่ยก็ไม่ใช่แค่แบบธรรมชาติเดียวผู้คนจริงๆผู้คนด้วยแล้วก็สิ่งที่ผมว่าทรัพยากรที่หลงเหลืออยู่อ่ะ
อืม
มันมันเพียวมันเพียวมาก
อยู่
ครับผม
แต่ว่าที่สายบุรีเนี่ยมันก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่สายวัยรุ่น cafe hopping ชอบ
อย่างพวกเราอย่างพวกเรา
พวกเรา
อย่างพวกเรา
เดี๋ยวเดี๋ยววัยรุ่นเขาก็มีรวมตัวกันใช่ไหม
มีเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่ริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักมีหลากหลายเลยเดี๋ยววันนี้จะพา
เฮ้ยแต่แต่ก่อนไปคาเฟ่พี่ขอแบบอิ่มเอมลมๆตรงแถวนี้สักพักนึงก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวผมมารับอีกทีหนึ่ง
ได้
ไปคาเฟ่กันก่อนเรา
ไปไม่เห็นขี้ควายเดี๋ยวผมเก็บให้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คาเฟ่ที่นี่ชิคมากสวยมาก คือแบบฉีกจากปัตตานีไปเลยแต่
ไม่ต้องบิวดูดู
ครับ
แล้วแล้วครับคุณผู้ชมครับน้องๆ ก็พาผมมาที่คาเฟ่ก็เป็นร้านกาแฟร้านชาที่หนึ่งครับคือเกินคาด
ตกใจไหม
เกินเกินคาดผมมาก น้องปอบอกผมว่าที่นี่โอ้สวยนะพี่อยู่นี่
สวย
คือย่านที่เรามาเนี่ยก็เป็นย่านเหมือนพี่น้องชาวประมงอยู่ในย่านนี้กัน
ใช่ครับ
ก็ไม่คิดครับว่าจะมีร้านคาเฟ่สวยๆแบบนี้
เป็นไงบ้างพี่โน้ต
ครับ
คลิปนี้ที่เราสองคนพามาเที่ยวปัตตานี
เกินคาดครับ
ที่สายสายบุรีด้วยนะ
สายบุรีที่นี่เกินคาดมากครับคือเออเราจะได้ยินข่าวร้อยแปดครับเวลาเราอยู่ในกรุงเทพว่าปัตตานีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ผมมาครั้งนี้นะครับเป็นครบรอบสิบปีพอดี
ครับ
ที่ผมเคยมาตอนนู้นเลยแต่ผมก็ไม่เคยมาที่สายบุรีที่นี่สรุปว่าประทับใจตั้งแต่วัฒนธรรมยันผู้คนยันของกินทุกอย่างครับก็คือผมรู้สึกว่าไม่รู้สิผมเชื่อว่าคนที่ตัดสินใจที่จะอยู่ที่เนี่ยน่าจะคิดข้อนี้ข้อแรกเลยว่าที่นี่อบอุ่น
ใช่เป็นว่าผมเชื่อว่าถ้าคนไม่เคยมาก็จะคิดอีกแบบหนึ่งพอมาถึงที่นี่ก็จะเปลี่ยนความรู้สึกไปแน่นอนแล้วก็อยากให้คนได้มาสัมผัสจริงๆว่าที่นี่ดียังไงนะครับแล้วก็สู้จังหวัดอื่นได้แน่นอนอ่า
เพราะฉะนั้นครับกิจกรรมดีๆทั้งหมดนี้นะครับโอ้โหทำไม่ได้เลยครับถ้าขาดสปอนเซอร์ของเรานะครับขอบคุณทททครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมากๆนะครับผม
ใช่ครับผมสนับสนุนการเดินทางครั้งนี้
ครับ
ขอบคุณพี่โน้ต
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร่วมทีมกับพวกเรานะครับผม
ครับครับผมขอบคุณคุณทั้งสองคนเลย
ครับ
คุณทำให้ปัตตานีมีสีสันและก็มีพลังงานขึ้นเยอะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ป๊อปขอบคุณพี่ใจคิดด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันในสตูต่อ
ครับลากันเท่านี้นะครับเราสามคนจริงๆสองคนเนี้อาจจะไปเจอในสตูต่อแต่ผมต้องลาตรงนี้ไปก่อนแล้วกันสำหรับปัตตานีที่นี่ครับลากันไปนะสวัสดีครับ
เลย
สวัสดีครับ
น่าไปสุดๆเป็นไงฮะ
ไปอันนี้น่าไป
ไม่คือยังมีความแบบเขาเรียกบริสุทธิ์มากๆคือแบบเป็นทะเลที่พูดง่ายๆยังไม่มีความเจริญเข้าไปทำลายต้องเป็นอย่างนั้นปัตตานีนี่ทะเลที่ไปนี่เป็นอ่าวไทยหรืออ่าวอันดามัน
อ่าวไทยค่ะ
ฝั่งอ่าวไทยใช่ไหมครับแล้วมีปะการังสวยขนาดนั้น
คนนึกถึงปัตตานีนะส่วนใหญ่ก็นึกถึงวัดช้างให้ใช่ไหมฮะศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวแต่เราบางทีก็เป็น unseen ใหม่ที่แบบว่าบางทีเราก็ยังไม่รู้จักกัน นะได้ไปเปิด
ถือว่าใหม่จริง ๆ แล้วก็แบบว่ามันเกินเกินคาดนะ เมื่อกี้ยังคุยกับแม่ตักกับกับมาตูมเลยว่ามันดู homey มากๆ ดูเป็นจิตวิญญาณที่ใหม่จริง
คือคนน่ารักจริง ๆ ครับ คือไปที่นั่นเราไม่รู้สึกว่าเราจะแบบอยู่ยาก คือแม้กระทั่งขับรถไปริมถนนเนี่ย อยู่ดีๆ มีคุณลุงคนนึงสร้างบ้านอยู่ ไปมาจากไหน ไปจะไป
ๆ รู้ไหมตอนเห็น วี ที อาร์ นึกในใจมันคือมีความเป็น hometown ชาชาเวอร์ชันปัตตานีอ่ะมันจะมีความแบบ
ใช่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 
น่าไปมากๆ
เนี่ยครับต้องให้คุณอธินุชอธิบายเลยครับว่าจังหวัดปัตตานีนอกจากที่เราเห็นใน วี ที อาร์ แล้วอ่ะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนอีกบ้างฮะ
ก็คือจังหวัดปัตตานีอะค่ะ จริงๆแล้วทุกคนอาจจะคิดว่าทางสามจังหวัดชายแดนเนี่ยไปยากแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะเราอาจจะ land ที่หาดใหญ่ซึ่งก็มีเที่ยวบินมากมาย ซึ่งตอนนี้เปิดกว่า สี่ร้อย เที่ยวบินต่อสัปดาห์แล้ว ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยพยายามโปรโมทตัวปัตตานีลักษณะของการท่องเที่ยวแบบพหุวัฒนธรรม ก็คือเป็นการผสมผสานความมีเสน่ห์ระหว่างวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมจีน แล้วก็วัฒนธรรมของชาวมุสลิม ที่เราจะเห็นอย่างวิดีโอที่คุณปอคุณปาล์มไปอะค่ะก็จะเห็นว่ามีความผสมผสานทั้งในแง่ของสถาปัตยกรรมแล้วก็อื่นๆเนาะแต่ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่เราอยากจะแนะนำเพิ่มเติมกรณีไปเนี่ยถ้าเกิดไปปัตตานีแล้วนอกจากอ่ะอย่างที่คุณปอกบอกมีวัดช้างให้มีศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวมีมัสยิดกลางปัตตานีมัสยิดกรือเซะแล้วเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ของถนน
เมืองเก่า
เมืองเก่าของจังหวัดปัตตานีนะคะก็คือจะมี street art นะคะตรงนั้นจะมีสามถนนสามเส้นก็คือหนึ่งถนนอาเนาะรูถนนระลึกเนาะแล้วก็ถนนอาถนนลือดีสามเส้นนี้รวมกันเราจะเรียกว่าถนนอารมณ์ดีอ่าเรียกว่าถนนอารมณ์ดีคือในนั้นเนี่ยก็จะมีพื้นที่ของ street art แล้วก็จะมีพื้นที่คล้ายๆชุมชนชาวจีนเรียกว่ากือดาจีนอกือดาเนี่ยคือแปลว่าร้านค้าย่านร้านค้าจีนอเนี่ยเป็นภาษายาวีท้องถิ่นแปลว่าชาวจีนก็คือว่าย่านร้านค้าของชาวจีนก็จะมีสถาปัตยกรรมคล้ายๆกับที่คุณปอคุณปานไปแล้วก็จะมีพื้นที่ของบ้านขุนพิทักษ์รายาค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลจากยูเนสโกด้วยอ่าก็จะน่าสนใจถ่ายรูปก็จะมีความ chic chic homey feel hometown ท่าชาแบบนั้นเลยอยากให้ไปลองดูค่ะแล้วก็อาหารการกินก็มีความผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเนาะมีเสน่ห์มากมาย
หลายเชื้อชาติอยู่รวมกันใช่ฮะแต่จริงๆผมอยากอยากบอกว่าเออหลายเชื้อชาติเนี่ยเขาสามารถไปรวมตัวอยู่ตรงนั้นนะฮะเพราะไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธคริสต์อิสลามชาวจีนอะไรตรงนั้นอ่ะมีทั้งโบสถ์มีทั้งวัดเนาะแล้วก็มัสยิดรวมกันอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วที่นั่นเนี่ยมีอายุนานมากกว่าร้อยกว่าปีซึ่งเขาก็ยังรักษาไว้อยู่ตรงนั้น
คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนตรงนั้นอาจจะเป็นเมืองท่าที่แบบเรือจะมาลงแล้วก็ทำการค้าเศรษฐกิจเศรษฐกิจกันแถวนั้นแล้วมันทำให้แบบคนหลากหลายเชื้อชาติอย่างจีนก็จะไม่ใช่จีนที่แบบทางสิงคโปร์หรือมะละกานะครับเป็นจีนที่มาที่ตรงนี้โดยโดยเฉพาะเลยอะไร
ก็คือมาจากแผ่นดินใหญ่มาลงตรงนี้เลย
ใช่แล้วพูดถึงไอ้เกาะยีราปีเนี่ยฮะคือระหว่างที่เรานั่งเรือไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องนั่งเรือไปแล้วรอไปดำ snorkeling หรือสกูบ้านะฮะเขาบอกว่าความสมบูรณ์ของมันเนี่ยมีฉลามวาฬด้วยระหว่างที่เราบางทีถ้าเกิดนักท่องเที่ยวโชคดีได้เจอระหว่างทางเลย
เฮ้ยแต่ว่าถ้าพี่เห็นเท่าที่พี่เห็นเนี่ยมันไม่ได้ไกลจากฝั่งมากเลยนะ
ใช่ครับไม่ไม่ไม่ได้ไกลเลยฮะแล้วระหว่างที่เราไปที่เกาะเนี่ยฮะคืออย่างที่บอกว่าเออหลายๆนักท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่เปิดใจความอุดมสมบูรณ์มันก็ยังอยู่นะฮะซึ่งนักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ย กว่าจะไปดูเนี่ยน้อยคนความสมบูรณ์มันก็ยังดีแล้วคือถ้าเราไปตอนนี้เราเปิด unseen แล้วฮะคิดดูว่าความสมบูรณ์จะขนาดไหน แล้วปะการังอะไรเต็มเลย
มีกระปังหาสีชมพูที่เป็นไฮไลท์เยอะมาก
ไม่ก็อย่างอย่างที่เห็นในภาพเมื่อกี้เนี่ยคือเราก็เห็นว่ายืนอยู่บนเกาะแหละแล้วเกาะเกาะอะไรนะ
ครับ
มองเห็นเลยจาก
ยีราปี
ยีราปีอ่ะอยู่ไม่ไกล
ใช่
แต่เราเห็นเราเห็นความแตกต่างของสีน้ำนะ
อืม
ด้วยความที่เป็นอ่าวไทยโอเค ตรงฝั่งอาจจะไม่ได้แบบว่าสีใสมาก แต่ออกไปแค่นิดเดียวใกล้ๆตรงเกาะยาลาปีเนี่ย
ครับ
ก็ใส
น้ำคือแบบใสแล้วอ่ะ
อืม
เอาล่ะแน่นอนครับผมเรามีแพ็กเกจเที่ยวสุดหรูจากการท่องเที่ยวประเทศไทย
ใช่ครับผม
รออยู่เพียงแค่คุณต้อง present เอาชนะใจ commentator ของเราให้ได้ มีเวลาให้หนึ่งนาที ผมว่าเมื่อกี้พอคุณเห็น เส้นทางท่องเที่ยวของปัตตานี
ลังเลเลย
เริ่มเริ่มลังเลกลับมาแล้ว
เอ่อแม่ขอข้อแม้สักนิดได้ไหมคะ ทั้งสองทีมเลยนะคะ เมื่อสักครู่เนี้ยมันก็คล้ายๆ present ละ เพราะฉะนั้นห้ามซ้ำนะเว้ย
ไม่น่าพูดเยอะเลย
แต่ว่าฝั่งนี้กำลังมันอยู่กำลังเครื่องติดถ้างั้นให้โอกาสฝั่งนี้ก่อนดีกว่าหนึ่งนาทีปอปามพร้อมไหมฮะ
ฮะ
พร้อมครับ พร้อมนะหนึ่งนาทีจับเวลาครับ
คือภาพจำของปัตตานีของทุกคนอาจจะคิดว่าเอออาจจะเป็น สาม จังหวัดแล้วมีความรุนแรงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าได้ไปแล้วเนี่ยคนในพื้นที่แบบน่ารักจริง ๆ คือเป็นจุดเด่นเป็นเสน่ห์ที่แบบทำให้เราไปแล้วเราเปลี่ยนความคิดเลยแล้วรู้สึกว่าเออถ้ามาอยู่ที่เนี่ยมัน slow life มันสามารถใช้ชีวิตได้แบบอบอุ่น แล้วก็อาหารการกิน
ครับ
ก็มีหลากหลายมีให้เลือกนะครับวิวต่างๆ สวยงามมาก ไม่คิดว่าแบบปัตตานีจะมีสถานที่ให้เช็คอินอีกเยอะมากเลย อันนี้ที่เราไปคือเฉพาะแค่อำเภอสายบุรีเท่านั้นนะครับ
ครับผม
แต่ในอำเภออื่นๆก็ยังมีอีกหลากหลายเลยครับ
ใช่ผมบอกเลยว่าคืออยากให้เปิดใจเปิดใจกับ สาม จังหวัดชายแดนนะฮะซึ่งตอนเนี้ยเราไปเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้เห็นนะครับเพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเอ้ยพอเป็น สาม จังหวัดชายแดนปิดใจเลย แต่ผมเนี่ยเปิดใจไปกับปอสองคน คือตอนแรกเราก็ลังเลอยู่ว่าจะไปไป พอไปคนที่นั่นน่ารักใส่ใจเรา ไม่ว่าจะเป็นการขับรถหรือว่าเออวัฒนธรรมหรือการ
เขา ขับรถน่ารักมาก
ขับรถไม่มีความเร็วเลยฮะค่อยๆไป ค่อยๆไปไม่ต้อง
เขาเห็นเราอยู่กลางถนนอะเขาก็แบบ เอ๊ะเขาจะยังไงดีเขาคือคอยให้เราแบบนักนักท่องเที่ยวได้เดินทาง
ใช่
หมดเวลาครับผมหมดเวลา
ปั่นจักรยานต่อเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยแซมได้ แต่ต้องให้โอกาสทางนู้นก่อน
จังหวัดพังงาเรา
ต้นน้ำกับออมสินพังงา
เป็นไง
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหม
ครับ เมื่อกี้ก็ present ไปเยอะแล้วเหมือนกัน
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำนะ
เอาให้ดี เอาให้ดี โอ้โห ดีมาก
โอ้โห present แทบตายไม่ชมเลย
พร้อมนะครับ
ครับผม
ลุยเลย
ครับ อย่างที่บอกอีกอย่างหนึ่งที่เรายังยังไม่ได้บอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือเกาะผ้าเนี่ยเป็น unseen ที่ ยี่สิบห้า ที่ล่าสุดของประเทศไทยในตอนนี้ที่ถูกระบุลงไปนะครับผมและไอ้เกาะผ้าเนี่ยอยากให้เรียกว่า unseen ได้จริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราอาจจะมีโอกาสที่ไม่ได้เห็นเมื่อน้ำมันขึ้นแล้ว หรือว่าอีกอีกไม่กี่ปีถ้าอยู่ดีๆน้ำมันขึ้นเยอะกว่านี้เกาะผ้าอาจจะหายไปตลอดกาลนะครับเราอยากให้ต้องรีบไปให้ไปดูว่ามันสวยจริงๆ
มันจะหายไปเลยเนาะ
ตอนแรกเราคิดว่าไม่มีอะไรมันเป็นเกาะโล่งๆจริงพอเราไปอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันสงบจริง ๆ ครับผมแล้วก็ ไอ้ปะการังต่างๆ ที่อยู่รอบเกาะได้อุดมสมบูรณ์เราสามารถดูปลานีโม่ได้ต่างๆ ได้หรืออะไรอย่างนี้ได้อีกครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึงคือกิจกรรมทางน้ำที่พลาดไม่ได้ อย่างการเล่น surf SUP board หรือว่าเล่นอ่าเป็น wakeboard เป็น surf surfboard อะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นกิจกรรมที่กำลังฮิตในตอนนี้สามารถเอาแบบว่าอ่าเป็น เรียกเรียกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเล่นได้เป็นแบบว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของจังหวัดพังงาด้วยครับผมแล้วก็ไอติมนะครับผมมีตั้งแต่รสทั่วไปที่เราชอบกันอย่างเช่นรสวานิลายันรสต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยอยากให้ไปลองชิมว่าไอติมรสต้มยำกุ้งเป็นยังไงครับรสสตออะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากให้ไปลองชิมดูจริงๆครับ
อ้าวหมดเวลา
ไปพี่ออกกลับเถอะกลับเถอะ
เราจะถามจะรีบไปไหน
กรรมการลำเอียงมาก กรรมการ
ออมสินพูดดีมากเลยอ่ะ
ออมสิน
กรรมการเขาไม่ได้พูดเลย
เรียกได้ว่าน่าสนใจกันทั้งสองที่กันเลย เดี๋ยวเราไปพักสักครู่ และกลับมาดูกันว่า ใครจะเป็นผู้ชนะไป พักสักครู่ครับ
ฟังเราตั้งใจฟัง
มากมากเพราะรู้
ฟังฟังผมเหรอ
ไปฟังออมสิน